สวัสดีค่ะ Loh Tour วันนี้จะพาไปเที่ยวภูปอนะคะ ซึ่งอยู่อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานั่นเองค่ะ ภูปอนะคะ เป็นภูเขาที่สูงประมาณ สามร้อยสามสิบหก เมตรนะคะ จากน้ำทะเลค่ะ ซึ่งทางขึ้นก็จะมีบันไดและทางขึ้นมีที่พักเป็นระยะระยะนะคะ ความเชื่อของสมัยก่อนนะคะ เล่าต่อกันมาว่าพระพุทธไสยาสน์ของภูปอทั้งสององค์นี้นะคะ สร้างในสมัยที่สร้างพระธาตุพนมเลยนะคะ และนี่ก็คือบันไดทางขึ้นไปถ้ำนะคะ ซึ่งถ้ามองจากภายนอกนะคะ ก็จะเป็นเขาสลับกับเนินเขาที่ไม่สูงมากนะคะ สภาพแวดล้อมก็จะเป็นสภาพป่านะคะแล้วก็ลานหินนะคะ
เป็นวัดภูปอนะคะ
โดยทั่วไปค่ะ ไม้ที่พบนะคะ ก็จะเป็นป่าเต็งรังนะคะ มีพันไม้หลายชนิดนะคะ เช่น ไม้มะค่า ไม้เต็ง ไม้รัง และไม้ประดู่ค่ะ ซึ่งสำหรับ อี พี นี้นะคะ เราก็จะขึ้นมาเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเรามีเด็กมาด้วยนะคะ เราไม่สะดวกที่จะพาขึ้นไปข้างบนนะคะ
สาธุสาธุขอบูชา สาธุขอวันทาบูชา
เดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายภาพทางเข้าภูปอกันนะคะ เพราะว่าเขาทำเป็นแลนด์มาร์คไว้ถ่ายภาพกันนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่จัดไปเลยนะคะ สองสามภาพเลย
กายวาจาจิต
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ภูปอ อี พี สอง ค่ะ บ๊ายบาย
องค์เจ้าปู่เสด็จปู่ศรีสุ